ท้าก่อนเลยอย่าพูดอย่าง,ง,นะอองานั้นลรอน้าขอร้องน่าเน็่ไหม่แม่แมแม้าใจดีด้วยขอบคุณครับพี่ <cười> ừ à <laughs> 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 เป็นอะไรรึใช่เป็นอย่เางไรดีว่าโดนเยอะย่หมูขึ้นเหล่าช่วงนี้แต่ว่าร้านค้าไม่ขึ้นทีหมูเป็นขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไรยังได้อยู่หมูเป็นขึ้นแต่ว่ายังขายราคาเดิม น,นเหรกระดูกกระดูกอะไรกระดูกกระดูกหลัง,งร, 4, ร้อยหกสิบแดงล้วนี่อะไรครับเนื้อแดงล้วร้อยร้อยแปดครับผมร้อยแปดปรับขึ้นเท่าไหร่พี่ไม่ราคานี้อยู่นะเดี๋ยวว่าไอราคาหมูเป็นมันขึ้นเราก็ขึ้นมาอ๋อโดยสรุปว่าราคาหมูเป็นนี่ขึ้นขึ้น<ๆ>หมูหน้าฟาร์มขึ้นไปเท่าไหร่ครับพี่ประมาณสี่บาทสี่บาทต่อกิโล แต่ว่าเรายังคงขายราคาเดิมราคาเดิมพี่ก็ยังได้ยังโอเคอยู่ก็คือว่าไม่อยากไม่อยากจะโยนภาระให้ใช่ใช่ใชมันก็ขึ้นแบบแต่ถ้าขึ้นเป็นสิบาทนี้ก็ต้องต้องขึ้นอีกเออสิบบาทยังยอมแบ่งแบ่งภาระก็คือหันหันกำไรออกไปนิดนึงหมูน้ำฟ้ามาเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้แปดสิบเท่าไหร่แล้วแปดสี่เท่านั้นแหละแปดสิบกว่าก็ที่ขายตรงนี้ก็ราคาเนี้ยเนาะได้